สำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อน คอมร้อน ค่าไฟแพง แต่อยากปล่อยจอ หรือ AFK ในเกมให้โหดขึ้น หรือว่า 24 ชั่วโมง ขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ AFK สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรี เพียงกรอกโค้ด DAENGG น้องๆ ก็จะได้เพชรสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรี ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมาย ให้ลองซื้อสำหรับเป็นเดือนเป็นปี เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng ครับทุกคนแล้ววันนี้ NamDaeng ก็อยู่ในแมป Anime Spirit Journey นะครับทุกคนแล้วคลิปวิดีโอนี้พี่จะมาสอนวิธีอัพ rank ยังไงให้เร็วๆไวๆนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่า rank คืออะไร ก็คือมันอัปเดตที่ 3 มานะครับก็เอา rank มานะ นี่ ตอนนี้พี่ rank C เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาไปแบบถ้าทำจริงๆจังๆนะแค่ 1 วันก็พอแล้วนะจริงๆเป็น rank C อะทุกคนแต่น้องๆต้องหยันจริงๆนะเอาง่ายๆทุกๆครึ่งชั่วโมงน้องๆเผลอๆน้องๆเข้า rank ได้เลยนะแบบเข้าห้อง rank ที่น้องต้องการอ่ะถ้าน้องรู้สิ่งวิธีนี้นะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าพี่ครับมันมาตอนไหนอ่ะผมรอตั้งนานแล้วเซิร์ฟวงเซิร์ฟ V เซิร์ฟธรรมดานะครับก็จะบอกว่าถ้าเซิร์ฟ VIP มันมาทุกๆ 20 นาทีนะครับถ้าน้องเข้าเซิร์ฟไปแล้วปุ๊บของเซิร์ฟ VIP นะน้องๆจับเวลา 20 นาที มันก็จะมา 20 นาทีนั่นเอง ส่วนเซิร์ฟธรรมดานะครับอันนี้คือพี่อยู่เซิร์ฟธรรมดานะมันจะมาประมาณ 49 นะครับเช่น 11:49 11:19 นะครับมันจะมาทุก 19 กับ 49 นะครับน้องๆจำไว้ให้ดีๆนะ อันนี้คือเดี๋ยวพี่จะสอนนะครับทุกคน ก็ก่อนจะไปดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ สาระเล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นั่นเองนะ แต่ถ้าใครมีหลาย ID นะ แนะนำว่าให้เปิดหลายๆ จอเหมือนพี่ในตอน stream นั้นประมาณนี้เลย อันนี้คือพี่เปิดหลายจอนะ 3 จอ ยังไงมันก็เกือบได้อะ3 จอเนาะ ถ้าดวงแบบดีๆอะเนาะประมาณนี้ คลิปวิดีโอนี้พี่ก็มาลง rank C นะกำลังลง rank C อยู่นะครับ ตอนนี้4/10อยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะรอนะ คือมันจะมาด่านแค่ด่านเดียวนะครับทุกคนใกล้มาแล้วใกล้มาแล้วมาแล้วทุกคนโอ้ย rank D ว่ะอันนี้ rank D มานะเราต้องย้ายเซิร์ฟนะทุกคนย้ายเซิร์ฟย้ายเซิร์ฟย้ายเซิร์ฟนี่ครับเราก็สุ่มหาเซิร์ฟเลยเนี่ยสุ่มเลยครับสุ่มกดมั่วๆไปเลยนะครับประมาณนี้ต้องให้เร็วนะ มันอยู่ประมาณ5เซิร์ฟน่าจะได้นะทุกคน อันนี้คือพี่แบบ อันนี้คือไม่ได้กอเลยนะพูดสดๆไม่ได้ตัดเลยนะครับ ทุกคนโอเคเซิร์ฟที่2นะครับพี่ต้องหาให้ได้เฮ้ย rank ไร rank ไรโอ้ rank D อีกแล้วออกครับทุกคนต้องให้เร็วต้องให้เร็วต้องให้เร็วทำอะไรต้องให้เร็วครับทุกคนโอเคขอ rank C เถอะวะทุกคน rank C rank C มา มันยากตรงนี้แหละคนดูเฮ้ยอยู่ใกล้อยู่ใกล้อู้ rank S ให้ตายเถอะ rank S มาทำไมอ่ะโอ้ย rank C rank C คิดว่าน่าจะหายากเหมือนกันนะนานๆทีเห็นนะครับทุกคน rank C อ่ะส่วนมากเห็นแต่ rank R rank S rank A เนี่ยมีให้เห็นแน่นอนโอ้โหรอบนี้อยู่ไกลด้วยทุกคนมันจะมาซ้ายหรือขวาวะเนี่ยพี่ไม่ชอบอะไรไกลๆเลยมันเสียเวลาครับถ้าไม่ใช่อ่ะอย่าบอกไปทางซ้ายโอ้ทางซ้ายอีกแล้วทุกคนไกลมากทีเนี้ย เอ้าทำไมเซิร์ฟนี้ไม่มีอ่ะ เฮ้ยเซิร์ฟนี้ไม่มีอ่ะ มันเสียเวลาเนี่ยเฮ้ย เอาเซิร์ฟนี้ไม่มีวะ เฮ้ยแปลกว่ะทำไมเซิร์ฟนั้นไม่มี ดูว่าพี่วิ่งเร็วเกินวะมองไม่เห็น แปลกว่ะเขาเสียเวลาเลยทุกคนเมื่อกี้นี้เราเสียเวลาไป1เซิร์ฟละ ไม่รู้เหลือกี่ทีเนี่ย ถ้าเจอ rank D rank C เฮ้ยขออุ้ยรอบนี้ พี่เสียเวลาไปกับเซิร์ฟนั้นมาคนดู เฮ้ย rank นี้เซิร์ฟนี้มี rank D มาไม่เอาอ่ะอยากได้ rank C ว่ะทุกคนจะเจอไหมเนี่ยตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีแล้วครับถ้าเราเจอ rank D เราก็ควรเข้านะเพราะจะเอาหินสีเขียวนะครับหินแบบนี้นะ โอ้ไม่เจอว่ะคนดู เราเสียเวลากับ rank นั้นเว้ย ห้องนั้นน่ะทำให้เราเสียเวลามากขอให้ C เถอะนะ ขอให้ C เถอะโอ้ rank S ได้อีกเซิร์ฟหนึ่งได้อีกเซิร์ฟหนึ่ง ได้อีกเซิร์ฟหนึ่งน้องได้อีกเซิร์ฟหนึ่งได้อีกเซิร์ฟหนึ่งขอให้ C เถอะ อุ๊ยมันอยู่ไกลว่ะรอบนี้ทุกคนจะทันไหมเนี่ย รอบนี้อยู่ไกลถ้าไปซ้ายมือพี่ไม่ทันแน่ๆเลย นั่นไงนู่นอยู่ตรงนู้นนะเห็นปะคนดู โอ้ rank A โอ้ ไม่เจอว่ะทุกคนเนี่ยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับบางทีน้องๆฟุกน้องๆได้ rank ที่น้องต้องการเลยสมมุติถ้าเรามีเซิร์ฟ V นะเราก็เข้าไปเซิร์ฟ V เลยครับนะตอนนี้นะเนี่ยสมมติถ้าพี่เข้าไปปุ๊บเลยอันนี้คือเข้าเลยนะมันจะได้ไม่ชนกับไอ้นี่ครับทุกคนมันจะได้ไม่ชนกับไอ้ตอนที่มันมาเซิร์ฟปกตินั่นเองนะอันนี้พี่เข้าแล้ว อันนี้คือพี่เข้าเรียบร้อยแล้วทุกคน สมมติถ้าพี่เข้าเรียบร้อยแล้วน้องๆก็จับเวลาครับไปถึง20นาทีมันจะมาประมาณเที่ยง12นาทีเห็นไหมมันจะไม่ชนกับเซิร์ฟทั่วไปแล้วน้องๆก็ลุ้นว่าน้องๆจะได้ rank ที่ต้องการอะไรหรือเปล่านะประมาณนี้เลยเห็นปะมันจะไม่ชนกับเซิร์ฟทั่วไปถ้าเซิร์ฟทั่วไปอ่ะมันจะมาประมาณ19แต่ถ้าเซิร์ฟ V ถ้าเข้ามาเลยประมาณนี้ก็จะ12นะเห็นไหมเที่ยง12ประมาณนี้เลยน้องๆน่าจะไม่งงนะส่วนเรื่องที่มันจะ drop ตรงไหนบ้างนะครับก็คือตรงนี้1จุดนะ ตรงนี้1จุด แล้วก็ตรงนี้1จุดนะตรงนี้1จุดด้วย เป็น2จุดแล้วนะ2จุดแล้ว เอางี้ต่อครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้จุดที่3ครับแถวๆนี้จุดที่3โอเค แล้วก็ตรงนี้จุดที่4นะตรงนี้จุดที่4 แล้วก็ตรงนี้ครับจุดที่ 5 คือตรงนี้ จุดที่ 5 แล้วก็ตรงนี้จุดที่ 6 ครับ มีประมาณ 6 จุดเท่านั้นครับของแมปนี้นะ วิธีหาเกรด rank นั่นเองนะทุกคนนี่นะครับ rank นี่นั้นประมาณนี้เลย ถ้า rank S เมื่อไหร่น้องๆก็จะได้ใส่มันก็จะปลดล็อกให้นะ ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ไอที่พี่ลงนะ rank C นะบางคนสงสัยว่า rank C เลือดบอสเท่าไหร่ บางทีพี่เจอ 100M นะพี่เจอ 100M เลยคนดูประมาณนี้เลย อันนี้คือพี่ buff สีม่วงหมดแล้วนะทีมพี่ buff ม่วงหมดแล้วเห็นไหม buff ม่วงหมดแล้วนะครับม่วงม่วงม่วงทุกตัวเลยนะครับประมาณนี้เลย ก็คลิปวิดีโอนี้ก็มาสอนวิธีการลงแบบไวๆเร็วๆทำยังไงอัพเร็วๆนั่นเองนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับส่วนใครที่เล่นแบบนี้อยู่นะครับก็มาดูพี่ stream ได้ทุกๆ1 ทุ่มนั่นเอง มาดูกันด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะมาพาลง rank นะครับ ลงการ์ดอะไรประมาณนี้ ลงการ์ดนะครับ ลงการ์ดพี่จะพาลงการ์ดถึง 16 ห้องใครที่มีกุญแจเยอะๆก็มาลงกับพี่ได้เด้อน้องๆ หรือว่าถ้าใครยังไม่ลงดันนะครับก็เดี๋ยวพี่พาลงนะครับผมประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วเจอกัน
คุณน่ะนางเอก ผมนะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี